สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Soul Land New World กันนะครับ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาดูทางด้านตัวการ์ดวิญญาณใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนเลยนะครับ ก็คือถังซานเงินครามซิวหลัวนะครับ เป็นการ์ด ultimate ใบที่ 5 ของเกมนะครับผมแล้วก็มีความโหดโคตรๆเลยนะครับ เทียบเท่ากับเจ๊ตงหรืออาจจะสูงกว่าด้วยนะครับผม นะก็เป็นการ์ดที่ ใบเนี่ยสวยมากนะครับนะแต่ก็การเปิดของมันเนี่ยก็ยังใช้หนังสือดำเช่นเคยนะครับ การการันตีเลยเนี่ยก็นับมาจากรอบก่อนด้วยครับที่เราเปิดพวกแบบว่า จูจูชิงอะไรเงี้ยนะครับผมจูจูชิงมู่ไปเนาะนับต่อกันมานะครับส่วนตัวการันตีแพ็คเศษเนี่ยก็จะมานับใหม่ในเฉพาะของตู้พี่แกนะครับตัวรูปแบบว่ารูปโปรนี้ก็สวยเนาะถ้าเป็นช่วงถังซานมันกำลังจะตุยเย่นะครับในช่วงที่เสี่ยวมาช่วยไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเราไปดูทางด้านความสามารถของพี่แกเลยครับผมว่าจะหัวขาดไหนนะครับ มาดูที่ความสามารถของถังซานย่าเงินคามนะครับผมนะในระดับเลเวลที่1นะครับนะ เฉพาะเลเวลแรกเลยนะเอา1กับ5เลยเนาะ เมื่อไปทักษะวงแหวนนะครับผมจะทำการปล่อยหอกราชาเงินคามออกมานะครับต่อเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงตัวเองเนี่ย20 เมตรนะครับผมโดยเล็งไปตัวที่ HP ต่ำที่สุดนะครับ นะแล้วความสามารถนี้จะกระตุ้นได้ทุกๆ20 วิต่อ1ครั้งนะครับผมการโยนออกไปเนี่ยจะทำ damage 1,200% เป็น status พิษนะครับนะ จะทำ damage เนี่ยถ้าเกิดมี monster อยู่ใกล้ๆกับเป้าหมายที่เราเล็งไว้เนี่ยในระยะ 5 เมตรเนี่ยจะโดนได้สูงสุดถึง 4 ตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นการโยนไป1ครั้งเนี่ยนะครับหากมีคนอยู่ใกล้ๆ monster ที่เป็นเป้าหมายหลักเนี่ยก็จะสามารถโดนเพิ่มได้อีก 3 ตัวรวมเป้าหมายหลักเป็น 4 ตัวนะครับ 1,200 หน่วย 4 ตัวไม่ธรรมดานะครับโคตรละแรงนะครับนี่คือเลเวล1นะครับ มาดูเลเวล5กันนะครับผมนะก็เพิ่มนะครับผมนะเพิ่ม damage ลด cooldown เนี่ยคือแบบสุดยอดจริงๆนะครับผมทุกๆ2วิทำการโยนหอกเงินคามออกไปนะครับสร้าง damage 1,850% นะครับนะใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดและ HP ต่ำที่สุดนะครับหาก HP เนี่ยมีพวกแบบมอนพูดผิดหากเป้าหมายเนี่ยมีมอนหรือแบบเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยในระยะ5เมตรเนี่ยโดนไปอีก3เป้านะครับผมรวมตัวเองด้วยเป็น4โคตรแรงนะครับผมนะทุกๆ12วิทำ damage 1,850% ของมันโจมตีนะครับสุดยอดนะครับผมการ์ดตัวนี้ดีมากนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะว่าเวลามันทำงานจริงๆมันทำยังไง นะครับผม เอาละครับผมก็มาดูเนาะ เงื่อนไขของมันในการใช้นะผมคือการปล่อยทักษะวงแหวนนะครับก็ทำการเดี๋ยวเราปล่อย skill 1อัดออกไปเนาะจะได้เห็นกันง่ายๆนะครับเดี๋ยวหามุมก่อน ปิดอันนี้ออกไปนะครับทีนี้สังเกตดูที่ตัวรูปปั้นมันเนาะ ปึ๊ดเห็นไหมครับมีหอกทิ่มลง นะครับนี่คือครั้งแรกนะ damage ของหอกครั้งแรกเลยก็คือ1,873 หมื่นนะครับผมนะทีนี้เราลองปล่อยตีไปสักพักหนึ่งนะครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะฮะมันจะโยนมาเรื่อยนะฮะเดี๋ยวเราเอาสัก 3-4 ฮิตพอเนาะเดี๋ยวเรารออีก2ฮิตนะครับเนี่ย มันก็บีปักปะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันครั้งที่3มาละ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเอาสัก4ครั้งเนาะแล้วก็ไปดู damage ที่ทำได้กันนะครับ ครั้งที่4พอละครั้งนี้พอครับผมที่เราก็มาดูกันว่าหอกทำเท่าไหร่นี่ครับหอกเนี่ยทำได้ถึง2 ล้านเลยนะครับผมนะส่วนแมงมุมเนี่ยของเจ๊ตงทำได้ประมาณ1.6 ล้านนะครับแรงขึ้นเยอะเลยนะครับคือแรงกว่าเลยแหละนะครับผมนะผมถึงบอกว่าบางทีมันแรงกว่าที่ซ้ำไป นะครับในตัวความสามารถของ หอกเงินครามนะครับนะตัว skill ดูง่ายมากนะหอกปุ๊กลงมานี่ครับผมเนี่ย ทำ damage 1ทีนะครับแล้วก็รอ cooldown 12 วินะครับในระดับเลเวล5เนาะหากเป็นเลเวล1ก็รอ20 วินะครับนะโดนได้มากสูงสุดถึง4เป้านะครับรวมเป้าหลักด้วยแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะว่าไอ้เป้าหลักๆเนี่ยมันคำว่า 5 เมตรประมาณไหนนะครับนะก็คล้ายๆกับไอตัวหุ่นกีกี้ที่มันยืนอยู่ข้างหน้านะหุ่นฟางนะฮะเดี๋ยวรอโหลดฉากไว้หนึ่งนะ เนี่ย นะผมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยโดนหมดนะเนี่ย เดี๋ยวเรียนตัวล่านะปึ๊ดเนี่ยครับผมโอ้ มันก็รวนที่1นะครับนะแต่มันโดนหมดนะไอ้พวกนั้นนะครับผมมันอยู่ในระยะ5 เมตรนะครับแบบนี้โดนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการลงแดนลับลงอะไรพวกนี้เนี่ยก็ช่วยนะครับนอกจากเป้าเดี่ยวจะมีการช่วยเป้าแบบรวมๆด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการ์ดที่โคตรดีนะครับผมหาไว้ต่ำๆใบหนึ่งก็ได้หรือจะใส่สุดแบบ5ใบเหมือนกับ ท่านตามไม้กวาดคนนี้ก็ได้นะครับผมนะก็คลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆเนาะสำหรับการรีวิวให้เห็นภาพของตัว การ์ดนะครับผมนะโอ้คำไม่ออกนะครับก็หวังจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมสำหรับการตัดสินใจในการใช้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม